เก็บเลย
ไม่โปเนาะ
อืม
พี่จ๋าตรงนี้มีเห็ดเยอะเลยเหรอ
ครับ
นี่ไง
อุ้ยมีดไม่
สวนป่า สวนป่าหน้าบ้าน
มีดมันไม่คมเลยค่ะ
ใจเธอไปเธอไปดูกับคุณแม่หน่อยสิ
แม่จ๋าหนูขอลอง แม่จ๋าหนูขอหั่น
ไม่ได้ค่ะ
ขอลองขอลองหั่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่ตัดเอาตัดดอกดอกมันบอก
ถ้าดึงออกเด้ ดึงถอน
ดึงเลยบ่
มันจังสิเกิดอีกขั้นถามว่าขันขาไปเหี่ยวหันมันสิบ่เกิด
เอาดึงก็ดึง
เห็ด
หนูเห็นหอยตัดหนูนึกว่าแม่
อืม
แม่จ๋านี่เหรอเห็ด
ตัดเอา
ถอนเป็นโลด
เห็ดทุกชิ้น
อืม
นี่ไง
เอาช่วยกันดึง น้ำไปดึงทางนู้น
แต่แกพ่อใหญ่น่าได้เห็น
นี่ไง หัวหน้างาน supervisor มาแล้ว
แต่ว่ามันก็จังสิได้เกิด
โอ้โห โอ้โห คุณจอย
เอื้อ
เออ
ตอนนี้ใช้ตอนนี้ทมบ่ได้นี่
หันตูดไปเต็มๆเลยนะลูก <laughs> หันตูดหาพ่อเต็ม
อืม
เออให้มันสูงไว้มันจังได้เก็บมัน
แม่
อ่า
ต่ำมันบ่เห็น
ค่อยๆแกะเธอ
เกิดดินถม
อืม
ดึงไม่ได้
พยายามสิเธอ
ๆทีละดอกค่ะ แม่ก็ดึงทีละอันอะไร
มันเป็นแบบนี้
เป็นยังไง
กูดึงไม่ได้จริงๆมาก่อนเถอะ
หืม โอ้อะไรของเธอ ปัดตูดไปแล้ว
อืม
ต่อ
ก็เลิกขายแล้วก็มาเก็บได้แล้ว เยอะ มันถอนยากอยู่นะ